พิกัดตรีทิพรส คือการจำกัดจำนวนตัวยาที่มีรสดีรสเลิศ3อย่าง ประกอบด้วย โกฐกระดูก กะลำพัก ขอนดอก พืชจำพวกโกฐนี้ส่วนมากสั่งมาจากต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะประเทศจีน ในส่วนโกฐกระดูกนี้เป็นส่วนของรากแห้งค่ะ มีรสมัน สุขุม หอม สรรพคุณ โกฐกระดูกก็บำรุงกระดูก แก้ลมในกองเสมหะ กะลำพักหรือกระลำพัก ได้จากแก่นของต้นสลัดได หรือแก่นต้นตาตุ่มทะเลที่เกิดราขึ้น มีรสขม สรรพคุณ แก้ลม แก้พิษเสมหะ บำรุงตับและบำรุงปอด และยังเป็นตัวยาสำคัญที่ใช้สำหรับเข้ายาแก้ไข้และยาบำรุงหัวใจ ขอนดอก ได้จากเนื้อไม้ของแก่นต้นพิกุลหรือแก่นต้นตะแบกที่มีรา มีรสจืด กลิ่นหอม สรรพคุณ บำรุงตับ บำรุงปอด บำรุงหัวใจ ทำให้ใจชุ่มชื่น บำรุงครรภ์ บำรุงครรภ์รักษา หรือก็คือบำรุงทารกในครรภ์นั่นเอง แก้ลมกองละเอียด แก้ลมวิงเวียน แก้เสมหะ สรรพคุณรวมของตรีทิพรส คือบำรุงธาตุ บำรุงตับ ปอด หัวใจ บำรุงกระดูก บำรุงครรภ์ ทำให้ชุ่มชื่น หลักในการจำย่อๆก็อาจจะจำว่า ดูก พัก ขอน หรือพักกระดูกที่ขอนแก่น